สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ใครกังวลกลัวคุณจะไม่รัก เขาเป็นใครในตอนนี้เขากังวลว่าคุณจะไม่รักเขา เขาเป็นใคร เรามาดูพลังงานเขาเป็นใคร พลังงานสถานการณ์ระหว่างคุณกับเขา เขาเป็นใครแท้ง สถานการณ์ระหว่างคุณกับเขาที่เขากลัวกังวลกลัวคุณจะไม่รัก คุณกับเขาดูไกลดูห่างไกล มีอุปสรรคปัญหา แล้วก็จะต้องแก้ไขปัญหาร่วมกัน หลุดลอยไกลห่าง เหมือนพอไปอีกใบ อีกสองใบ เขากังวลกลัวคุณจะไม่รัก เพราะเนี่ยพลังงานที่มีอุปสรรคปัญหาไปจากกัน หลุดลอยไปจากกัน แล้วเขาต้องการจะสร้างครอบครัว มีคุณเป็นคู่ พลังงานของ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมีกันและกันน่ะ แก้ปัญหาไปด้วยกัน ช่วยเหลือกัน เขามุ่งหวังตั้งใจจะสร้างครอบครัวไปกับคุณ มีกันในวันที่ลำบาก เขากังวลกลัวคุณจะไม่รัก เป็นคนที่เป็นคู่คุณกับเขาคบรู้จัก เคยช่วยเหลือกัน เคยผ่านสุขทุกข์ดีร้ายมาด้วยกัน มีคุณเป็นกำลังใจให้เขา เขาเป็นกำลังใจให้คุณ จะสร้างครอบครัวที่อบอุ่นไปกับคุณ แต่ต้องไกลห่างหลุดลอย แต่ว่าในปัญหานี้แก้ไขปัญหาได้ มีทางออกได้ สร้างครอบครัวที่อบอุ่น เขากังวลกลัวคุณจะไม่รัก แล้วเรามาดูว่า พลังงานตัวคุณเป็นอย่างไร และพลังงานเขา ถ้าไม่ใช่พลังงานของคุณก็ดูเพื่อความบันเทิงไปนะคะ ตัวคุณเอง พระเกศมงคลมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแลช่วยเหลือ แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายน่ะ คุณ พระเกศมงคลน่ะ ประสบผลสำเร็จ มีความรู้ความสามารถ เมื่อว่าคุณทำดีแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณ เทพพฤหัสบดี มีความเป็นครูผู้รู้ สามารถเป็นที่พึ่งให้กับคนอื่น รู้คุณกำลังทบทวนอะ ทำความเข้าใจ ทั้งทางโลกและทางธรรม อันนี้ก็ชอบสวดมนต์ไหว้พระทำบุญ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองด้วยความดีของคุณ คุณธรรมอะพรหมวิหารธรรมที่มีอยู่ในตัวคุณนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จสมหวัง ไม่ว่าคุณคิดคุณจะทำอะไรในตอนนี้ ความอดทน แต่ก็มีเพราะว่าตัวคุณเองมีภาระที่ต้องแบกรับทั้งของตัวเองและคนอื่นแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทุกที่จะเกิดขึ้นกับคุณ แต่คุณด้วยความอดทนของคุณอ่ะจะได้รับผลตอบแทนที่ดี แต่ตอนนี้ดูดูมีภาระดูมีคนแอบส่องแอบมองคุณ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะนี่ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งผู้คนคอยส่องมองคุณว่าคุณเป็นอย่างไรทำอะไร ชีวิตคุณจะไปอย่างไร แล้วคุณวางแผนชีวิตช้าๆ ชีวิตคุณจะมั่นคง คุณเป็นที่พึ่งที่ปรึกษาให้คนอื่นได้ เหมือน คุณอะรับฟังปัญหาของคนอื่น แก้ไขปัญหาให้คนอื่น แต่เรื่องของคุณเองเก็บไว้ แก้ไขปัญหาตัวเอง วางแผนชีวิต อดทน แต่เรื่องความรัก ดูคุณจะมีคนที่คุณแอบรัก แอบชอบ แอบมอง เขาก็แอบมอง แอบส่องอะ แล้วในหัวข้อเขากังวลกลัวคุณจะไม่รัก แต่ว่าคุณก็ยังมีภาระหน้าที่ต้องทำ ความรักคุณต้องใช้เหตุผล ความเหมาะสม ฐานะ ทัศนคติ ความคิด ความอ่าน หรือมีผู้ใหญ่มาช่วยแนะนำ เป็นที่พึ่งที่ปรึกษาหาทางออกได้นะ ความรักที่แตกต่างต้องมีเหตุผล ต้องเหมาะสม ต้องพร้อม เพียบพร้อมเหมาะสมสำหรับคุณ ยัง ยังต้องอดทน ความรักคุณ แล้วเรามาดูตัวเขาเอง คนที่เขากังวลกลัวคุณจะไม่รัก พลังงานตัวเขาเป็นอย่างไร สามใบพลังงานคนที่คุณไกลห่างหลุดลอยไปจากกัน ช่วยเหลือกัน ดูตัวเขาเองต้องการประสบผลสำเร็จ มีโชค มีลาภ ทรัพย์สินเงินทอง ความสุขความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต แต่เขาต้องเผชิญอุปสรรคมากมาย ทศกัณฐ์ออกรบ อดทน มันทำอะไรจะมีอุปสรรคเข้ามาให้เขาแก้ไขด้วยความอดทนของเขา โชคชะตาดีๆจะหมุนเวียนเข้ามา เป็นช่วงเวลาที่เขาต้องอดทนอ่ะ อันนี้พูดถึงเทพ เทพพระอังคาร พูดถึงความต่อสู้ การเผชิญหน้ากับสิ่งต่างๆมากมายที่ต้องเอาชนะด้วยความวิริยะอุตสาหะมานะพยายามอดทนของเขา บรรลุเป้าหมายและสำเร็จสมหวังได้ดังที่เขาคิด เขาต้องการ ความรักเขาก็ยังดูลังเลไม่แน่ใจหรือเคยผิดหวัง ความรักถูกทำร้ายจิตใจ ไกลห่างหรือเขาเคยผิดหวังกับความรักมาก่อน หรือคุณกับเขาไม่เข้าใจกัน เขาจะเอาชนะอุปสรรคปัญหา เอาชนะใจคุณ เพราะไพ่อะเทพอังคารการต่อสู้ แข่งขัน เอาชนะอุปสรรค เพื่อบรรลุเป้าหมายที่เขาตั้งใจ ให้สำเร็จสมหวัง สถานการณ์ตัวเขา ดูตัวเขาเองเป็นคนที่ เก่งอะ กล้าได้กล้าเสีย กล้าเสี่ยง ขาดความใจเย็นสุขุมนุ่มนวล พูดจาเหมือนเสียงดัง ไม่ ไม่หวานอะ ดู ดูเก่ง แกร่ง ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคปัญหา แต่เขามีความรู้ความสามารถเฉพาะตัว เฉพาะด้านของเขา ห้าวหาญใจนักเลง เหมือน เหมือนออก ดูชีวิตเขา แล้วนี่ก็ต้องต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคนะช่วงนี้ พลังงานตัวเขาทำให้เขาดูเก่ง แกร่ง ต้องอดทน แล้วหวังให้ชีวิตประสบผลสำเร็จ แล้วแล้วมองดูพลังงานตัวคุณเอง คุณเหมือน มีความอดทนอะ รับภาระ มีความรับผิดชอบ วางแผนชีวิต ที่อดทนไม่ว่าเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องคุณนิ่ง คุณอดทน แบบมีความรู้ศึกษา ค้นคว้าหาเหตุผล เพราะนิ่ง ชอบ ชอบทำบุญ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วความอดทน แต่เขาก็ต้องต่อสู้ พลังงานตัวเขา แล้วเขากังวลกลัวคุณจะไม่รัก แล้วเรามาดูว่า ระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไร ชีวิตเขาจะเป็นอย่างไร คนที่เขากังวลกลัวคุณจะไม่รัก ระหว่างความรักระหว่างคุณกับเขาจะเป็นอย่างไร จะสมหวังไหม พลังงานระหว่างคุณกับเขาที่ผ่านมาปัจจุบันและอนาคตจะเป็นอย่างไร คุณน่ะนี่ก็ใบเดิมใบคล้ายๆเหมือนชีวิตคุณน่ะมีระบบระเบียบแบบแผนวางแผนชีวิต ตัวเขา ศึกษาเล่าเรียน เหมือนเขามุ่งมั่นทำงาน หรือการเรียนการศึกษาใช้ชีวิตของเขาอะ มุ่งมั่นที่เขามีภาระหน้าที่ต้องทำ ซึมเศร้า กังวลกลัวคุณจะไม่รัก ดูเศร้าว่าคุณจะไม่รักเขา ความรักดูยังไม่เข้าใจ ดูไกล ดูห่าง วิตกกังวล เพ้อฝัน เขาฝันถึงคุณ คุณอยู่ในความฝัน มีคุณเป็นคู่ ภาคภูมิใจ มนต์ดำ ดูระหว่างคุณกับเขาต้องมีอุปสรรคปัญหาหรือมีเรื่องราวที่ต้องแก้ไขอีกมากมาย เพื่อความมั่นคงในอนาคตกังวลกลัวคุณจะไม่รัก งอนไม่พร้อมคุย อยู่ไกลอยู่ห่างแล้วคุณกับเขาบางคนบางท่านก็ไม่เข้าใจกัน งอนกันอยู่ หรือเรื่องไกลเรื่องห่าง ทำให้เขากังวลกลัวคุณจะไม่รักเขา ใต้สำรับ คู่ครองเป็นคู่กันได้นะ ถึงมีอุปสรรคปัญหาฝ่าฟันอุปสรรคเป็นคู่แล้วก็อยู่ที่ตัวคุณเอง เพราะเขาเขารักคุณแล้วเขากลัวคุณจะไม่รักเขา ทำให้เขา อยู่กับชีวิตเขายุ่งวุ่นวายในการงานการใช้ชีวิตหรือเขาอยากเรียนรู้นิสัยใจคอคุณอ่ะเพราะเนี่ยพลังงานการศึกษา ค้นคว้าแล้วก็เศร้า แล้วเรามาดูว่า เขากังวลกลัวคุณจะไม่รัก ถามไพ่ว่า เขาเป็นใคร ชีวิตเขาเป็นอย่างไร สถานการณ์ตัวเขาทำอะไร สิ่งที่เขามุ่งหวังตั้งใจ คนที่เขากังวลกลัวคุณจะไม่รัก น่ะดูชีวิตเขาอยู่ในความเศร้าความพลัดพรากความเสียใจเคยเจ็บอยากเริ่มต้นใหม่กับใช้ชีวิต เคยเจ็บเคยผิดหวังเสียใจ หรือไม่หรือเนี่ยเพราะเพราะเขาเคย ผ่านอุปสรรคปัญหา พระรามกับนางสีดา เขารักคุณแต่เขาลังเลอ่อนไหวไม่แน่ใจไม่มั่นใจวิตกกังวล สับสนวุ่นวายใจ เขารัก เพราะเพราะนี่พลังงานความรักเขาดู ผิดหวังอะในตอนนี้เสียใจถูกทำร้ายจิตใจ เคยผิดหวังแล้วคุณกับเขาพลัดพรากไม่เข้าใจกันความรักนี้กว่าจะเข้าใจกว่าจะสำเร็จสมหวังต้องมีอุปสรรคมากมายก่อน แล้วก็เป็นคู่กันได้ ขัดแย้ง ดูคุณกับเขาก็ไม่เข้าใจกันหรือถ้าคุณเข้าใจกันต้องมีอุปสรรคให้ต่อสู้แข่งขันน่ะเอาชนะอุปสรรคปัญหา เพราะเมขลารามสูร ความไม่เข้าใจเรื่องไม่เป็นเรื่องเข้ามาให้แก้ไข ต้องแข่งขัน เอาชนะใจคุณหรือแข่งแย่งชิงกับคนอื่น ชีวิต กว่าจะเข้าใจ คาดไม่ถึงท้าวทัตตรส สำเร็จสมหวังแบบคาดไม่ถึง เขาว่าเขารักคุณเขาจะเอาชนะใจคุณเขาจะไม่ยอมแพ้น่ะ สิ่งที่ พระโคนนทิ ดูเขาแอบส่องแอบมองคุณ รักคุณแต่ยังมีภาระหน้าที่ต้องทำต้องรับผิดชอบ รักอยู่ในใจรักที่มั่นคง เหมือนยังไม่สามารถตัดสินในเรื่องความรักนี้สำเร็จสมหวังได้นะพระโคอะภาระทั้งของตัวเองและคนอื่นเรื่องหน้าที่การงานความรักก็ต้องอดทนต้องรอคอย แต่มั่นคงอยู่ในใจ ทุกอย่างก็จะจบอุปสรรคปัญหาชีวิตเขา เริ่มต้นใหม่ชีวิตใหม่ที่สดใสสวยงามแบบคาดไม่ถึง ถ้ามองดูเรื่องงานเรื่องเงินเขาอะเคยมีอุปสรรคปัญหาเนี่ยเพราะใบแรกมาความผิดหวังแต่ต้องใช้เวลา แล้วเขามีจินตนาการความที่จะประสบผลสำเร็จสมหวังเอาชนะอุปสรรคปัญหา แล้วทุกอย่างจะเกิดขึ้นกับเขาแบบคาดไม่ถึงสำเร็จสมหวังแบบคาดไม่ถึง เข้ามาในชีวิตเขา แล้วสามารถบริหารจัดการเงินที่ดีได้ในอนาคตที่ต้องอดทน เรื่องงานก็อดทนช้าๆจะมั่นคงค่อยเป็นค่อยไป ทำให้ความรักเขานี้ ต้องอดทนเหมือนกันอะให้ชีวิตเขาประสบผลสำเร็จ แล้วเขาว่าคุณกับเขาเป็นคู่กัน เขากังวลกลัวคุณจะไม่รัก เพราะเขาต้องมีภาระต้องรับผิดชอบ แล้วเรามาดูว่า เนี่ยความรักความที่จะเกิดขึ้นกับเขาอ่ะ เขากลัวคุณจะไม่รักเขา แล้วระหว่างคุณกับเขาจะเป็นอย่างไร จะสมหวังไหม เขารู้สึกอย่างไร จะทำอะไร คิดอะไรอยู่ คนที่เขากังวลกลัวคุณจะไม่รัก เป็นคนที่ คุณกับเขาไกลห่าง หลุดลอยไปจากกัน ยังไม่เข้าใจกัน และเขาหวังตั้งใจจะสร้างครอบครัวไปกับคุณ เขาจะทำอย่างไรกับความรัก กับคุณ ความรู้สึกนึกคิดเขา กลัวคุณหลุดลอยไป กลัวคุณไม่รัก วิตกกังวล มองดู เขาอยากสร้างครอบครัวไปกับคุณ ให้คุณร่วมมือกับเขา นะ ร่วมกันสร้างความเข้าใจกัน ให้คุณเข้าใจเขา เขาเข้าใจคุณ มีมือของพ่อแม่ลูกอะร่วมกัน เขาเป็นทาสคุณ รักคุณ หลงไหล หลงเสน่ห์คุณ ยอมคุณทุกอย่าง เหมือนเป็นทาสอะ หัวใจว่าง ห่างไกลใจจาง กังวลกลัวคุณจะไม่รัก คุณกับเขาไกลกันห่างกัน ยังไม่เข้าใจกัน ยังคบแต่ด้วยมีเหตุ ทำให้เขาน่ะกังวลน่ะ ห่างไกลแล้วกลัวคุณไม่รัก กลัวคุณหมดรัก ใจจาง ห่างไกลใจจาง ปอกลอก กลัว กลัวคุณไม่รัก กลัวความหลอกลวง ความผิดหวังเสียใจ ดูเขาวิตกกังวล กลัวคุณไม่รัก เขารัก วากนี้ตราบนิรันดรไม่เปลี่ยนแปลง เขาต้องการให้คุณรักเขา เข้าใจเขา แต่เขารักคุณนะ ตราบนิรันดร ตัวเขา ความรู้สึกเขา แล้วเขา จะบอกคุณว่าอย่างไร ถ้าบอกคุณได้ เขาจะบอกคุณว่าอย่างไร คนที่เขา กังวลกลัวคุณจะไม่รัก อะ กลัวคุณหลุดลอยไปจากเขา เขาจะเสียใจมาก ถ้าไม่สามารถรักษาคุณไว้ได้ ใบเดิม วนกลับมา ตัวเขาเองไปไหนไม่ได้ ไปไหนไม่รอด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็กลับมาหาคุณ เขาอยากให้คุณกลับมาหาเขาเป็นคู่กันน่ะ ใจอ่อน หวังว่า ว่าถ้าไม่เข้าใจกันหรือมีปัญหาอะไรให้คุณใจอ่อนกับเขา รักเขา ให้อภัยเขา เขาให้อภัยคุณ ประสาททราย แล้วก็วิตกกังวลกลัวคุณจะไม่รัก นะตอนนี้เหมือนพร้อมที่จะพังได้ประสาททรายในความรักนี้ ไม่มั่นคงไม่แน่ใจ กลัวคุณหลุดลอยไป แต่เขาว่า เขาตัวเขาเอง แล้วเขาหวังว่าคุณอะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็จะกลับมาหากัน เป็นคู่กัน ไม่ว่าจะนานเพียงไร ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรเกิดขึ้น เขาจะเอาชนะอุปสรรคปัญหาชนะใจคุณ เขาว่าคุณน่ารัก อยู่ใกล้แล้วมีความสุข เขากังวลกลัวคุณจะไม่รักเขา แล้วเรามาดูว่า ความรักระหว่างคุณกับเขาจะเป็นอย่างไร เพราะไพ่ก็บอกว่าต้องมีปัญหาให้แก้ไข อีกสามใบระหว่างคุณกับเขา พระเพลิง ต้องใช้ความใจเย็นสุขุมรอบคอบ ค่อยคิดค่อยแก้ไข ระหว่างคุณกับเขาอ่ะ ยังมีปัญหาต้องแก้ไข เอาใจเขามาใส่ใจเรา เทพสุขก็อยู่ในห้วงแห่งความรัก พบรักคุณกับเขาก็รักกัน ช่วงเวลาประสบผลสำเร็จแต่ระวังการลุ่มหลงใจตัวเอง แม่พอขออภัยลดเสียงดัง พระโคนนทินี่ก็ใบเดิม พลังงานระหว่างคุณกับเขา ต้องมีภาระระหว่างคุณกับเขาอยู่ไกลอยู่ห่าง เขามีภาระที่ต้องรับผิดชอบ ระหว่างคุณก็มีภาระที่ต้องรับผิดชอบ รักที่อยู่ในใจอ่ะ มั่นคง ห่วงแห่งความรัก แต่มีอุปสรรคให้แก้ไข ค่อยๆแก้ไขใจเย็นๆ ด้วยความหนักแน่นเด็ดเดี่ยว ความรักนี้ต้องมาพร้อมฐานะการงานการเงินความมั่นคงของชีวิต ต้องคบกันรอให้แน่ใจให้มั่นใจ ถึงจะสำเร็จสมหวัง แล้ว เรามาดูแม่หมอลืมดูชีวิตตัวเขาเอง คนที่เขากังวลกลัวคุณจะไม่รัก จุดมุ่งหมายในชีวิตเขามุ่งหมายตั้งใจ เรื่องอะไร เป็นอย่างไร ตัวเขาพลังงานตัวเขา ความยุติธรรม เขานำความยุติธรรมและการปกป้องมาสู่ผู้อื่นและมาสู่คุณน่ะ เขามีความยุติธรรม เป็นที่พึ่งที่ปรึกษาช่วยเหลือคนอื่น แล้วก็เป็นคนที่ต้องการความช่วยเหลือ ปกป้องมาสู่ผู้อื่นที่ต้องการความช่วยเหลือ เขาชอบช่วยเหลือ เป็นผู้ที่ช่วยเหลือคนอื่นได้ ความยุติธรรม เป็นคนที่ตัดสิน มีความอบอ้อมอารี ปณีประนอมไกล่เกลี่ยในทุกสถานการณ์ความยุติธรรม แก้ไขปัญหา เป็นที่พึ่งที่ปรึกษา ช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นหรือเป็นครู เป็นหมอ เป็นผู้ที่ปรึกษาช่วยเหลือแนะนำ พร้อมที่จะช่วยเหลือ ปกป้องผู้อื่น ผู้ที่มีปัญหาที่ต้องการความช่วยเหลือ เขาพร้อมจะช่วยเหลือ หรือ หรือเขาถ้าไม่ทำงานในด้านนี้ เขาก็เป็นคนที่จิตใจดี ชอบช่วยเหลือผู้อื่น มีความยุติธรรม รักความยุติธรรม นำความยุติธรรมมาให้คุณ เพราะเขาถือแต่ช่างยุติธรรม เขามีความยุติธรรม เป็นธรรม ตัวเขา แล้วพลังงานของคุณเป็นอย่างไร ถ้าไม่ใช่พลังงานของคุณก็ดูเพื่อความบันเทิงไปนะคะ จุดมุ่งหมายของคุณเป็นอย่างไร ตัวคุณเอง แสงสว่างแห่งการรักษา จุดประสงค์ของคุณคือการนำแสงความในแสงสว่างและความรักมาสู่โลก ดูคุณเป็นคนจิตใจดีใจดี อบอ้อมอารี แสงสว่างเพื่อการรักษาจิตใจดีอะมาสู่โลกมาทุกคนอะเหมือนพลังงานคุณที่ใบแรกคุณเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแลช่วยเหลือ ชอบช่วยเหลือทำบุญหรือศึกษาทั้งทางโลกและทางธรรม แล้วคุณอันนี้พลังงานก็ซ้ำแสงสว่าง ผู้รักษาจิตใจดี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มองโลกในแง่ดีผู้ คือจุดประสงค์ของคุณคือการนำแสงสว่างที่ดี ความที่ดีสิ่งดีๆมาให้กับทุกๆคนน่ะ ดูมีความสุขน่ะ แสงสว่าง ตัวคุณพลังงานของคุณ มอบเรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆให้กับทุกคน แล้วเรามาดูว่า ความรักของคุณจะบอกคุณว่าอย่างไร มีคนที่เขากังวลกลัวคุณจะไม่รัก เพราะคุณกับเขาไม่เข้าใจกัน หรือไกลห่างอะ แล้วเป็นอย่างไร ความรักจะบอกคุณว่า การรวมตัวกันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่เริ่มต้นเมื่อคุณคาดหวังให้น้อยที่สุด คาดหวังกับความรักให้น้อยที่สุด แล้วคุณจะสำเร็จสมหวัง ได้รวมตัวกันใหม่ เป็นสิ่งมหัศจรรย์ เรื่องราวที่ไม่น่าเหมือนว่าไม่น่าเป็นไปได้ มหัศจรรย์อะเกิดขึ้นแบบไม่คาดคิดไม่คาดหวังเข้ามาในความรักหัวใจคุณ จะสมหวังแบบคาดไม่ถึง มีเรื่องราวมหัศจรรย์ในความรักนี้ แล้วกามเทพบอกว่าอย่างไร กามเทพบอกว่า การกระทบยอดคนจากอดีตของคุณ หรือ กำลังจะกลับคืนมาสู่ชีวิตของคุณในไม่ช้า คนในอดีต คนที่คุณรอคอย คนที่ไม่สมหวังเนี่ยจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณ หรือจะเป็นคนที่เขากังวลกลัวคุณจะไม่รักแหละ เขาจะกลับมา หรือไม่ก็เป็นความรักของคุณอะ ไพ่บอกว่าพลังงานที่ดีอะ เนี่ยแบบ อันนี้ก็รวมตัวกันใหม่ คล้ายๆอะ พลังงานก็คล้ายๆกันสองใบ เป็นสิ่งมหัศจรรย์ได้เริ่มต้นที่คุณคาดหวังน้อยที่สุดแล้วคุณจะสมหวัง อันนี้ก็บอกว่าคนในอดีต กำลังจะกลับมาสู่ชีวิตของคุณ ในไม่ช้า อยู่ที่ตัวคุณ ว่าจะทำอย่างไร แล้วนางฟ้าช่วยบอกที นางฟ้าจะบอกว่าอย่างไร ความรักนี้ หนึ่งใบ นางฟ้าบอกว่า หนึ่งปีต่อจากนี้ ความรักคุณ ดูคุณต้องใช้เวลา เอาขยาย นางฟ้าบอกว่าหนึ่งปี ไม่ บางคนบางท่านก็อาจจะไม่ใช่ แต่ต้องใช้เวลา ปรับปรุงตัวคุณ ต้องรับการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงดูแลสุขภาพดูแลชีวิตคุณ ให้ดูแล ปรับปรุงตัวคุณ แล้วก้าวไปข้างหน้า สมหวังรออยู่ข้างหน้า แล้วให้ไพ่แนะนำ ไพ่ช่วยบอกที บอกคำแนะนำจากนางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หนึ่งใบ บอกคุณว่าอย่างไร ชีวิตคุณจะเป็นอย่างไร ควรทำอย่างไร อุปทาน ไม่มีที่สิ้นสุด คุณถูกจัดเตรียมไว้สำหรับวันนี้และอนาคตทั้งหมดของคุณ เหมือน ทุกอย่างอะไม่มีที่สิ้นสุด เหมือนความสำเร็จก็รออยู่ในอนาคตอะทุกอย่างถูกจัดเตรียมไว้สำหรับคุณในวันนี้และอนาคต อนาคตจะเป็นสิ่งที่ดีทั้งหมดของคุณ ตอนนี้ให้คุณอดทนต่อสู้ ความสุขความสำเร็จสมหวังรออยู่ เพราะทุกอย่างไม่มีที่สิ้นสุดที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ ความสุขความสำเร็จสมหวัง นางฟ้าบอกคุณ